ครับและวันนี้ผมก็อยู่กับ บัญชานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักหนูกันนะครับ สำหรับคืนนี้ ดักหนูวันนี้เราก็จะใช้ นี่นะครับกรงดักหนู แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็จะเป็นนี่ครับ เราจะใช้กล้องวงจรปิดนะครับจับพฤติกรรมของหนูที่กำลังเข้ากินเหยื่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ภาพกันนะครับว่า ตอนที่หนูเข้ากินเนี่ย จะมีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันแน่ครับ
ยังอยู่ว่ากันนะ
ไอ้นี่ว่าไปกินเองว่า
เออ
นี่เลยครับมัน มีหัวอีก อันนี้ อันนี้อันนี้ก็ใช้ได้ครับ
อันนี้ก็ใช้ได้
ครับวิธีใส่เหยื่อเราก็ ง่ายๆนะครับ เหยื่อพร้อมนะครับกล้องก็พร้อมเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อน เซอร์เวย์ จุดที่หนูอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราผมได้เตรียมสายไฟมาแล้วครับ เตรียมสายมาจากบ้านนะครับ ต่อสายมา มาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดัก หนูที่จุดตรงนี้ บริเวณแถวๆนี้ นะครับเดี๋ยวว่าจะวางกรงดักหนูไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เราจะ ตั้งกล้องไว้บริเวณแถวนี้ กล้องก็อยู่บริเวณนี้ อาจจะมาทางนี้ก็ได้ นี่ก็มีรู นะ ให้บัญชา ต่อสายก่อนครับ อ่า
ตรงนี้เหรอ
มันเลยครับมันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดกล้องไปนะครับ เพราะผมใช้ ตัวมือถือถ่าย วิดีโออยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ หนู หนูพุก